สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ หลัก นะครับให้ ต้น เงินไหลด่างขาวนะครับ เพราะว่าเขาเป็นไม้เลื้อยนะครับต้องทำหลักนะครับ ทำหลัก ครับ ก็คือ พอดีไป หาซื้อหลักนะครับแถวแถวร้านขายต้นไม้ ใกล้ๆบ้าน มันไม่มีนะครับไม่มี นะครับ ก็เลยคิดว่า เราก็ ลองทำดูนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็หาได้ตามบ้านเรือนนะครับ เขาเป็นไม้เลื้อยนะครับต้องมีหลักนะครับให้เขาได้เลื้อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ไปเรามาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ที่จะทำหลัก ให้ต้น เงินไหลด่างขาวนะครับเงินไหลมาด่างขาวนะครับ เรามาดู อุปกรณ์กันเลยว่ามีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อันนี้ จะเป็นต้นที่ แยกออกมาชำไว้นะครับ มี สองกระถางนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็คือจะมี ขุยมะพร้าวนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็จะฉีกออกจาก ตัวเปลือก นะครับ ไม่ต้องสับนะครับ ให้เป็นเส้นยาวๆอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็จะมี ไม้ไผ่ที่ทำเป็นหลักนะครับ ไม้ไผ่ที่ทำเป็นหลัก หรือเราจะใช้ท่อ PVC ก็ได้นะครับ ที่เหลือๆที่เราใช้แล้ว นะครับที่เหลือๆนะครับของตัวนั้นเป็นกระถางใหญ่ก็ ใช้ท่อ PVC นะครับแต่นี้เป็นกระถางเล็กนะครับ มันจะใหญ่ไปถ้าเป็นท่อ PVC ก็ใช้ไม้ไผ่เอา อันนี้ก็คือทำเสร็จออกมาแล้วนะครับ อันนี้ทำเสร็จออกมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ครับหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มทำหลัก ให้ ต้นเงินไหลด่างขาวเลยนะครับ อันดับแรก เราก็ ใช้ลวดนะครับ เราก็ใช้ลวดนะครับ ล็อก กับปลายหลักนะครับ ปลายหลักที่เราเตรียมไว้นะครับ ล็อกเลยนะครับ ลวดเราใช้เส้นไม่ใหญ่นะครับ เส้นเล็กๆเพราะมันจะ ใช้พันง่ายนะครับ ลวด เสร็จแล้ว ตรงนี้นะครับ พอเราใช้ลวด พันกับปลายหลักแล้วนะครับ เราก็ นำขุยมะพร้าวนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาโอบที่หลักนะครับ โอบค่อยๆโอบไปนะครับ จัดระเบียบสักหน่อยนะครับ โอบไป นะครับ แล้วเราก็ใช้มือเราเนี่ยแหละครับ ในการ พันหลักไปเลยนะครับ ค่อยๆผ่านไป นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆ พอหมดแล้วหมดรอบแล้วแล้วก็ ไปหยิบเอาขุยมะพร้าว ต่อไปนะครับ พันต่อ ครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับวัสดุก็ หาได้ตามบ้านเรือนนะครับ จะได้ซื้อก็คือลวดนะครับ พันไปเรื่อยๆนะครับ จัดระเบียบนะครับ ขุยมะพร้าวเราก็ นะครับ มีอยู่แล้วนะครับพอดี หลังบ้านก็มีต้นมะพร้าวอยู่มะพร้าวน้ำหอม เวลาเรา ใช้ ทำประโยชน์จาก ปอกเปลือกเสร็จนะครับเราก็ไม่ทิ้งนะครับ เราก็ตากแดดไว้นะครับ ให้แห้ง แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ พันไป นะครับ มันเป็นกระถางที่เพาะ ที่ ชำไว้นะครับ แล้วก็ใช้ไม้ไผ่ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นกระถางใหญ่เราก็อาจจะใช้ ท่อ PVC นะครับ ก็ได้นะครับ พันไป แล้วก็กะประมาณเอาว่าเราจะเอามาถึง ตรงส่วนไหนนะครับแล้วก็เราก็เหลือไว้นะครับ เหลือไว้เพื่อที่จะเป็นส่วนที่ปักลงในกระถางนะครับ ต้นเงินไหลด่างขาวก็ ถ้าเรามีหลักนะครับเขาก็จะเลื้อยขึ้น ก็จะสวยงามนะครับสวยงาม เป็น ไม้เลื้อยที่สวยงามนะครับ แล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับ ขยายพันธุ์ก็ง่ายนะครับ ผมจะ ไว้เท่านี้นะครับ ไว้เท่านี้ พอแล้วนะครับ แล้วก็เหลือ นะครับ สักประมาณ10 เซนไว้ปักลงในกระถางนะครับ แล้วก็ พอแล้วเราก็ พันลวดนะครับล็อกไว้ นะครับ ได้แล้วก็ครีมตัดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ หลักนะครับ ในการใช้ ให้ต้นเงินไหลด่างขาว นะครับเลื้อยนะครับ ทำง่ายมากนะครับเพื่อนๆที่ แถวบ้านที่ ร้านค้าที่ไม่มีนะครับ เราก็สามารถทำได้จากเศษวัสดุง่ายๆตามบ้านเรือนของเรานะครับ ก็เป็นการประหยัดงบประมาณไปอีก นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการ ทำหลักให้ ต้นเงินไหลมาด่างขาวนะครับ นะครับ ก็ นำมาฝาก เพื่อนๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ทดลองได้ทำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีมาฝากเพื่อนๆเพียงแค่นี้คลิปหน้าคลิปต่อไป อาจจะมีสาระอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแล้วนะครับ ก็หวังว่า คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ลาเพื่อนๆแล้วนะครับ สวัสดีครับ